บ่ฮู้ว่าสิตกตอนแลงหรือว่าตกตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มอยู่ตลอดเนาะ
ไปเอามือไปเอาไปเลย
เอา ฝนได้เพิ่นว่า เบาบ่บอม
เมื่อกี้เนี่ยไป
ไปสินะ
อัน อันนั้นหั่น
สบายดีสบายดีทุกคนเด้อ
ทางรถไฟน่ะ
มีด้วยเนาะ
มื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเฮาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมาพบกับซองน้องแฝดบอมอยู่ ตอนนี้เฮาก็มากินส้มนะคะทุกคนมานาเหมือนเดิมเนาะนี่
เราก็เร่งไปเยียงทาง
บรรยากาศทุ่งนามื้อนี้ก็ประมาณนี้
ก็เร่งไปเยียงทางคือกันได้
ฟ้าก็ครึ้มอลืมอลืมนี่ ฟ้าครึ้ม
เราก็เร่งไปเยียงทางเร่งไปสถานี
มันกำลังครึ้มเนาะอยู่ห่างอยู่ห่างเฮาอยู่ห่างฝุ่นครึ้มนะ
แม่นเฮาก็เลยว่าสิพากันมากู้
แล้ว
ตายห้าคน
เขาเนาะ
แม่น
ตืมละรวมสี่สิบห้าละเมื่อวานนี่สี่สิบ
เนื่องจากว่าเกี่ยวเขาแล้วล่ะ
นอกจากว่าเกี่ยวข้าวแล้วมื้อเช้านี้เนาะและอีพอหันว่ากู้ข้าวกระทันหันเพราะ
ชีวิตไม่ห้า
โอ้เผ็ด
ว่าย้าน ย้านฝนตกแล้วตอนนี้เราก็มากินส้มเนาะก่อน
นครหลวงเวียงจันทน์สองร้อย
มาเด้อทุกคนกินส้มกัน
จะลง ก่อนจะลงไปกู้ข้าวก็กินส้ม
เค็มละ
สิบหก
เข้มบ่พอของเจ้าพอ
สิบหกอยู่ภายในปริมาณ
อันนี้เป็นมากกันนั้น
อัน
ชุมชน
เข้ามา
นี้มันเผ็ด
เข้ามาขึ้น เอาเสื้อเอาเสื้อเอาเสื้อ
อืมเช้า
ลมหนาวสืบโตเขื่อนเข้ามาพร้อมสายฝน
เอาซื้อคนนี้
แซ่บบ่
ข่าวดินฟ้าอากาศ
อืม
มาเด้อกินส้มเนาะ
พยากรณ์อากาศ
แซ่บเด้อ
ประจำวันที่สิบแปดตุลา
เฮ้ยเอาเสื้อพอ
เบิ่งสีแม่
มื้อนี้บ่ทัน
แม่กินส้มแม่ กินส้มก็แม่แม่ ไม่กินวะ
เอามาดูเม็ดในสิครับ
เบิ่งซีม
เอามาเท่านี้ก็ หนักเดี๋ยวมาได้
แนมกิน
หอบเจียวไปกินอยู่ต้นเอาของนาเนี่ย
ปังใหญ่อะไรกันทองเลย
อืมเอา
มันคือส้มเนาะ ส้มแปลกๆเบิ่งกินแจ่วพุงดู
มัน เผ็ดเจียวอันนี้
ไป ข้าวเดินไปมัด
เจียวเผ็ดลายฝน
เพื่อนะก่อน เพื่อสีตัด อัน
แม่นเดือดพอ
อ่ะแค้นแค้นมาคุกเออเกือบตาย
เอ้ย
<laughs> เกือบตายแค้นมาคุก
เพื่อเสียกองเข้านะ
จะว่าเนอะไปได้ฟัง
ไปก้นกองแล้วก็มัด
เบิ่งเอาอันนี้จุซะเบิ่ง
แซ่บ
อย่าไปหาตัวเขาเลยว่าแซ่บเข็มสิตายก็ยังว่าแซ่บ คือทุกคนตอนนี้ เราว่าจะกินข้าวสวยแล้วจึงลงเนาะ แต่ว่า บึงฟ้าอากาศบ่เต็มใจเนาะ <laughs> บึงคือมาตอนนี้เนาะอีพอเคียวลงมากู้ข้าวไวๆ เฮาสิกู้แต่ครึ่งหนึงที่เฮาอ่ะเกี่ยวมือทำอิฐเนาะ สิกู้แต่เฮอหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก กู้หกเฮอ เจ็ดเออลืมนับกับอันนี้เจ็ดเฮอ แล้วอันอันเฮาอัน เกี่ยวเมื่อวานเฮายังบ่กู้เนาะเพราะว่ามันบ่ทันเป็นห้าแต่เป็นมื้อนี้ เอ้ยห้าก็ครบมือมื้อนี้อันนี้ได้สองได้แดดหนึ่งละ เดี๋ยวเราก็สิมากู้กัน แบกไปมาเบิ่งอีพ่อสิกองไว้อยู่อันเด้อ อัน นี่ก็จักแม่นขึ้นมาเต็มเจอขนาด หันขึ้นมาทางด้านใต้นี่ตกเนาะตกฮอดลองซาถ้าขึ้นมาแต่ด้านเหนือแต่ว่าหันฮอดปานใดยังมีโอกาส แต่ว่ามันขึ้นมาส่วนหลายมันขึ้นมาทางด้านใต้ เออขึ้นขึ้นมาทางด้านตะวันตก มีโอกาสสูงฝนสิตกฮอดอ่ะหน้าเฮาเฮาก็เลยว่าเคี่ยวเล้ง เฮ้ย เล้งกูเข้าก่อนทุกคน
น้องอยู่พูดให้น้องบอมบ้าน้องบอมจะไม่กินข้าวนะคะ
<laughs> บา
มันตายอยู่น้ำมองหันมันหอน
ไม่กินข้าวแล้ว
นี่เนาะ ทุกคนมาเด้อกินข้าวกินแกงเนาะเออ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 ตีนค่ะ
ฝีมือน้องบอมก็ไม่อำเองเหรอวะ
อันนี้คือแกงนอเนาะแกงนอฮ้อนๆคือ
ฝีมือไม่อำเนาะน้องบอมมีเลย สอนมักบวบให้
คือเรายังไม่ได้กินข้าวสวยเนาะเรายังไม่ได้กินข้าวสวยเรามากินข้าวสวยตอนนี้ อืม
คือนอห้อง คือนอแซ่
กระแสกระแสหมดสวยหมดสวยนี่ ไอพอกับไอพีเพิ่นอัน กู้เข้ากันเนาะเพิ่น อืม ส่วนเราเพิ่นกินข้าวแล้วส่วนเรายังบ่ทันกินข้าวเราก็เลยว่ามาแกงนอสวยกินข้าว แซ่บ มีหมกบวบเองอืม อืม ฮ้อน
สงสัยเขาจะอยากจะออกคลิปคนเดียวคนมีตั้งสามคนค่ะแต่คนเดียว
นี่เอาเอา แซ่บบักสวยไหม
จะสู้ได้ไงตัวเอาจี้หน้าตัวเองอยู่
อืม อยู่งามขนาดมื้อนี้
อาจจะมาเย็นว่างนี้นี่แหละ แต่กี้เย็นเลย
อืมพอลมพัดมาโอ้ยเย็น
นอนคือสิรับเลยเว้ย
หุ่นใหญ่ อืมเย็น
มื้อเช้านอนบ่หลับ
นอนไปรับปลุกไปยังเข้าไปไปบ่ไปบ่ไป
ตอนตอนเช้า
อืม
เช้าแปดโมงเก้าโมงเช้า
เศร้าแฮง
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วเราไปเกี่ยวอีกเลย นอนแท้นอนก็เอาเถอะเอาว่ะอีแม่นอนรับเถอะ
คือตอนนี้เราก็ได้กินข้าวแล้วเนาะ เราก็ได้ลงมาแบบนี้ ลงมากู้ข้าวเหมือนเดิม ตัวอะไรวะ <laughs>
คนสวยเว้ย
โอ้สวยตายแหละ สีเขียอันนี้เอ็ดเข้าเอ็ดกองเฟือง เฮาสิกองอยู่บอนนี้เนาะระหว่างเครื่องกลางนา นี่ สิกองใส่บอนนี้ สิพอเพิ่นก็ตัด ส่วนไอพีเพิ่นก็มัดเข้า แม่อำแนนท้องมาบ่ได้ แต่น้อยแม่ก็นำมาเนาะเพิ่นก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งเพิ่นว่า
การชาติ
ไปนึกไป เอาไปเลย ลงไป เดี๋ยว ลงมา เช้าลูกตาแยงนะ
นี่เนาะ ตอนนี้เราก็มากองข้าวเนาะ กองก็จะเป็นลักษณะแบบอีพ่อสิกองซี่แจพอกองซี่แจเนาะอืม ลักษณะมันก็จะประมาณนี้
มันไม่ได้ไม่ค้ำ
ยังไม่ได้ขัดกองซ้ำแจแล้วไม่ค้ำ
ของมุนฮั่น
เออเออ
ถ้าเจียที่เป็นของเขา
<laughs> ลงขวง
โอ้ย
กองมน
ทางว่า
ลงลง กองซ้ำแจก็เป็น ผู้เดืออันผู้เดือเฮ็ดเป็นนี่เก่งสุดก็เหาะกองซ้ำแจนี่เหรอ
อืม ว่าเข้ามากองไหม มันจะกองหนึ่งห้าล้านไป
<laughs> ขี้โมเอ้ย ตอนนี้เขาก็กู้ได้เฮือหนึ่งกันเนาะ ต่อไปสิกู้เฮือที่สองไอพี่กับน้องบอมก็มัด ส่วนแม่อำก็ล้างเป่านะ เป่าเอาไว้ปั้นเข้าอีกประมาณสี่มือข้างหน้า จึงสิได้ปั้น เพราะว่ามืออื่นนี่แม่ว่าสิมากู้ตัวอ่ะ ตัว ตัว ตัวตัว ตัวเกี่ยวเมื่อวานตอนเช้า ตอนแรง อ่าเกี่ยวเมื่อวานตอนแรงฮันซิเมนเอาไว้กู้มือฮื้ออีเมว่าสิ เดี๋ยวเราสิมาปึ้งกันว่ากองเข้ามื้อนี้เราสิกองสูงส่ำใดแล้วก็สิค้ำปานใดเนาะสิได้มือ
ขึ้นสกองเข้าฮะ ขึ้นเบื้องบนเออเบื้องกลางฮะ
ไป คือตอนนี้เรามาเอา มีบอนนี้เนาะเอาไปอีกคนละสองเที่ยวอุ้ยอีกคนละเที่ยวกับเมิดเนาะ
เมื่อกี้เนี่ยเอาไปคนละเที่ยวเนาะตัดแตะกล้องสโล
เตะเกาะ แตะแตะ
เตะเตะแตะกล้องสโล
เออแตะแตะกล้องสโลสโลโมชั่นแล้วก็เลยว่าเซอเป็นจังซี่เลยแหละเมื่อกี้นี่เอาไปเที่ยวนึงละนี่บัดนี้เราเอาเที่ยวเราเอาเฮอนี้แล้วเราจะไปเอาเฮอนั้นเนาะอีแม่กับไอพีมัดอยู่
ที่แรกก็ว่าสิเอารถอีแตนมาแก้เอาทุกคนแต่ว่าหน้านี่ยังเป็นขี้ตมอยู่ก็เลยว่าย่านว่าแก้เข้าได้ซุกรถได้ตายฮาแล้ว
แม่น นะ มา เธอนี่เข้านักก็เธอนี่พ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 ี่สองมัดพี่พี่ พี่
แล้วไปเอาฮันเดอร์
อืม โอ้ยตาย
บอ
<laughs> sorry sorry <laughs> อีกว่า
มา เอามาพาด
ที่พาดเองตี เอา ฝุ่นได้ฝุ่นว่า เบาบ่บอม
เมื่อกี้เนี่ยไปบังนักมันปวดทาง
<laughs> เบาบ่บอม บ่เบาเติบเนาะ มาส่วนน้องบอมเอาไปแล้วส่วนน้องยูสิมาเอ็ดอีเออสิมา <laughs> สิมาเอาบัดนี้ ขายเนาะทุกคนเขามื้อนี้ รับประกันได้เลย ว่า พอดีแบกเข้าดีมืดพอดี นอนบ่ได้ตื่นแหละมื้ออื่น <laughs> แต่ว่าดีแต่มื้อนี้อีเมเพิ่นบ่ได้กู้มืดเนาะเฮาก็เลยว่าอ่าบ่เมื่อยปานใดพอดีพอดีม่วนๆพอดีม่วนล่ะก็เลยว่าคึกขนอง คึกขนองแบกเขาทำอิฐโอ้ว่าแล้วมันต้องคาย นี่ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งเด้อ ตอนนี้สิแบกเขาอันนี้เนาะไปหาน้องบอมก่อนจากน้อยน้องบอมสิห้องแล้วก็ไปแบกเธอนั่นเธออยู่แปะไอพีกับแม่มัดพุ่นเนาะ <sighs> มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าฝนสิตกมื้อใดเนาะตอนนี้ บ่ฮู้ว่าสิตกตอนแลงหรือว่าตกตอนนี้ฟ้าก็ครึ้มอยู่ตลอดเนาะ นี่
ในที่สุดเราก็มาฮอดให้เพิ่นจนได้เนาะทุกคน เพิ่นจนบ่ทันเฮาย้อนเนาะ
เยอะ อันเพิ่นว่าขี้โม
<laughs> อ่ะ ได้บ่เนาะ <laughs> หัวกับงอยได้ปะ อืมโอเค เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้เราก็สิพากัน สิพากันมา อัน เอิ้นว่าไงวะ มาทอนให้เพิ่นมัดเนาะ ชาวสิมาพากันมาทอนให้เพิ่นมัดเพราะว่า เฮาก็กู้หมดแล้วเนาะกู้แต่ให้พูน จนให้นี่จนให้นี่แล้วก็ มาให้นี่เนาะ
นี่เนาะเฮาสิมาเก็บแบบนี้เฮาสิเอาเจ็ดกรัมเอ็ดกองให้อีแม่กับไอพีมัดเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันเฮาแบก เพิ่นมัดบ่ทันเฮาแบกเฮาก็เลยว่ามาเก็บช่วยเพิ่นให้เพิ่นมัดนี่ เอาเจ็ดกรัมเนาะได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาเนี้ยเนี้ยเอา เจ็ดมัดนี่ ได้มัดหนึ่งมัดใหญ่นี่ เราก็สามารถเฮ็ดจังซี่ ช่วยอีพ่อเพิ่นอีพ่อเนาะเพิ่นก็กองกองข้าว สี่แม่ลูกเราก็มัด อันนี้คือสามมัดสุดท้ายเนาะแล้วเราก็จะเอาไปกองไว้ละนี่ ในที่สุดก็แล้วเนาะในที่สุดก็สำเร็จ แต่ว่าอย่างอันนี้เนาะอันนี้เฮาแม่นเฮาเกี่ยวเมื่อวานนี้ไอ้นี่เนาะไอ้นี่อย่างเฮอนี่แล้วก็เฮอนี่ เฮอนี่นั่นนั่น นั่น เกี่ยวเมื่อวานเนาะแล้วมื้ออื่น ตอน <laughs> โอ้ยพับออกตอนสิบสองโมงตอนสิบสองโมงเที่ยงแล้วเราจึงสิมาเก็บเนาะมื้ออื่นเนาะอันนี้แม่นเฮาเกี่ยวแต่มื้อวานนี้เออเกี่ยวแต่มื้อซืนนี่อันนี้แล้วก็มันบ่ทันแห้งปานใดแต่ว่ามันยังซุ่มๆนิดนึงแต่ว่าพอว่าบ่หายห่วงเนาะพอว่าย่านแล้วก็เลยว่ากู้เนาะนี่ฟ้าก็ครึ้มอยู่ตลอดเลยตอนนี้เราก็จะเอาสามมัดนี้ไปไว้นำกันก่อน คือตอนนี้น้องบอมน้องยูก็ได้มาเฮือนแล้วเนาะทุกคนหลังจากที่เฮาอ่ะ
ไปนามา
ไปนามาไปกู้เขาเนาะตอนนี้ก็คึมๆอยู่เนาะและ
ค่ำตอนนี้ค่ำละเราก็เลยกลับคืนมาเฮ็ดเวียกเฮือน
แมน เฮา เฮากู้เข้าไปได้อยู่ประมาณเจ็ดทุ่งเจ็ดทุ่งนา
ครึ่ง เจ็ดทุ่งเจ็ดทุ่งเจ็ดทุ่งนา
เจ็ดทุ่งนาเออแล้วเฮาจะปิดคลิปอยู่นาเนาะแต่ว่าเพิ่นเปิดเพลงดังพุ่นแล้วก็เลยว่าบ่ได้ปิดเฮาก็สิมาปิดอยู่เฮือนเนาะตอนนี้เฮาก็มาเฮ็ดเวียกนึ่งข้าวนึ่งน้ำเกลือเป็ดเกลือไก่
จากอยู่พอกินเว้ามันครบ
เดี๋ยว แมน <laughs> เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้น้องยูกับน้องบอมก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อยังอีกประมาณแปดให้เนาะบอมเนาะประมาณนี้เนาะ
โอ้บ่ฮู้ฮู้แต่ว่า
ลืม
อันมื้อค่าเมื่อวานนี้ยังบ่ได้กู้จักหน่อย
ฮู้แต่ว่า แมนเฮากู้แต่มือซืนพุ่นเนาะเฮากู้เฮากู้เข้าแต่ไอ้ตัวมือเฮาเกี่ยวมือซืน
อันตัวที่อันพวกอันตัวที่อันน้องน็อตมาเกี่ยวซวยให้ยังบ่ได้กู้จักหน้อยเด้อเนาะมื้อนั้นมื้อที่น้องน็อตมาเกี่ยวซวย
แม่นบ่ได้กู้จะคือ แม่น เฮากู้ได้ประมาณหกคือมันแห้งสำนั้นเนาะแล้วก็อ่าคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะในการเก็บกู้เข้าแบบกระทันหันเนาะก็สิประมาณนี้เพราะว่ารถอีแตนสิไปกู้ก็กู้บ่ได้เพราะว่า
ปี แม่น
อ่าหนึ่งมาคือดินนาน้องแฟดน้ำบ่แห้งเนาะแต่ละปีนี้จะแรงแล้วเนาะบ่เนาะปีนี้ยังบ่แรงปีนี้มีน้ำหลายหลายเลย
แม่น ปีแต่ละปีมันเกี่ยวข้าวยามใดมันแบกน้ำไปใส่พร้อม
แม่น
ปีนี้นี่สบายใส่น้ำอย่างบ่บ่อย่างบ่ประหยัด แล้วก็ปีนี้แบบบ่อันบ่เมื่อยปานใดเนาะแต่ละปีให้แม่นเฮาแม่นเฮียนแด้แล้วก็ แล่นมากู้ข้าวช่วยพ่อช่วยแม่แด้คำมือจืดตาเฮาก็ยังกู้อยู่เนาะคือแบบปีกายที่น้องบอมกับน้องยูถ่ายให้เบิ่งหั้นเนาะคำก็เอาข้าวไปกินอยู่นาแล้วก็กู้อยู่นาใต้โคมใต้โคมกู้เลย
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมักก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบา
กดไลค์เอาบ่เฮ็ดโปรมือไว้ บ๊ายบาย
ย